สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Speedster Squad วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในแทรกเตอร์ที่กำลังได้รับความนิยมสูงสุดจากประเทศอินเดีย ที่เข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเกษตรกรไทยในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี รถแทรกเตอร์ขนาดกลางที่มาพร้อมสมรรถนะการทำงานที่ทรงพลัง ความทนทานและตอบโจทย์ทุกสภาพงานเกษตรได้อย่างครบถ้วน หลายคนอาจจะคุ้นหูกับชื่อ Sonalika กันมาบ้างแล้วเพราะนี่คือหนึ่งในผู้ผลิตรถแทรกเตอร์รายใหญ่ที่สุดของอินเดีย และมีการส่งออกไปมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก ทางค่ายก็ได้เปิดตัว Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี รุ่นปรับโฉมใหม่ที่มาพร้อมความโดดเด่นทางด้านการออกแบบและระบบขับเคลื่อนที่ถูกพัฒนามาให้เหมาะกับการใช้งานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ เครื่องยนต์ของ Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี ใช้ขุมพลังดีเซลขนาด ห้าสิบห้า แรงม้า สี่ สูบพร้อมระบบฉีดเชื้อเพลิงที่แม่นยำ ทำให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพสูง ให้แรงบิดที่ดีเยี่ยมแม้ในรอบต่ำ และช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากขึ้น จุดนี้ถือเป็นจุดแข็งของรถแทรกเตอร์อินเดียที่ออกแบบมาให้ทำงานต่อเนื่องได้นาน โดยไม่เปลืองค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงจนเกินไป เกียร์ของรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้เลือกใช้ได้หลากหลาย ทั้งเกียร์เดินหน้าและถอยหลังที่ปรับตามการทำงานของเครื่องจักรการเกษตรได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการไถการพรวนการคราดหรือการลากพ่วงก็สามารถทำได้ราบรื่นอีกทั้งยังมีระบบคลัตช์แบบ Heavy Duty ที่ทนทานต่อการใช้งานหนักเหมาะสมกับเกษตรกรไทยที่ต้องใช้งานในพื้นที่กว้าง เมื่อพูดถึงการออกแบบภายนอก Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแรงดุดัน ตัวถังถูกพ่นสีฟ้าขาวเงางามแบบพรีเมียม ไฟหน้าขนาดใหญ่ส่องสว่างชัดเจนแม้ทำงานในเวลากลางคืน หรือสภาพพื้นที่ที่มีฝุ่นควันหนา ตัวโครงสร้างแชสซีถูกเสริมความแข็งแรง และมีระบบช่วงล่างที่ออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักเครื่องมือการเกษตรขนาดใหญ่ได้อย่างมั่นใจ อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือระบบพวงมาลัย power แบบไฮดรอลิก ซึ่งช่วยให้การบังคับเลี้ยวเป็นเรื่องง่าย ลดความเมื่อยล้าในการใช้งานต่อเนื่องนานๆเหมาะกับผู้ขับขี่ทุกวัย แม้จะเป็นการทำงานบนพื้นที่ขรุขระก็ยังควบคุมได้อย่างมั่นคง ด้านระบบไฮดรอลิกของ Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดในคลาสเดียวกัน มีกำลังยกมากกว่า สองพัน กิโลกรัมทำให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่อพ่วง เช่นผานไถเครื่องหว่านหรือรถพ่วงเกษตรได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องกำลังเครื่องยนต์ไม่เพียงพอ และที่สำคัญคือการออกแบบให้จุดเชื่อมต่อแข็งแรง ปลอดภัยใช้งานได้ยาวนาน เกษตรกรไทยหลายคนมองว่าแทรกเตอร์อินเดียส่วนใหญ่มีราคาที่จับต้องได้มากกว่าเมื่อเทียบกับรถแทรกเตอร์จากญี่ปุ่นหรือยุโรป และในกรณีของ Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี ก็เช่นกันราคาที่วางจำหน่ายในไทยนั้นค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้ โดยเฉพาะเมื่อมองในระยะยาวค่าซ่อมบำรุงไม่สูงมากและมีอะไหล่พร้อมบริการหลังการขายที่เริ่มกระจายตัวในหลายจังหวัด ในด้านความสะดวกสบายห้องโดยสารแม้ว่า Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี จะไม่ได้เป็นแทรกเตอร์แบบหรูหรา แต่ก็มาพร้อมเบาะนั่งขนาดใหญ่ปรับตำแหน่งได้พวงมาลัยอยู่ในระดับเหมาะสมกับท่านั่งของผู้ขับขี่ อีกทั้งยังมีมาตรวัดต่างๆที่อ่านค่าได้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันหรืออุณหภูมิทำให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมการทำงานของเครื่องได้อย่างแม่นยำ สำหรับการใช้งานจริงในไร่นาของเกษตรกรไทย Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี ได้รับการทดสอบแล้วว่าสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในพื้นที่ดินร่วนดินเหนียวหรือแม้แต่พื้นที่ลาดเอียงขนาดเล็ก ระบบเกียร์และแรงบิดยังคงตอบสนองได้ดี ทำให้สามารถไถพรวนได้เสร็จเร็วกว่าแทรกเตอร์บางรุ่นในระดับใกล้เคียงกัน อีกหนึ่งข้อดีคือความประหยัดน้ำมัน หลายรีวิวจากเกษตรกรไทยบอกตรงกันว่า Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี สามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้มากกว่ารุ่นเก่าเกือบ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในยุคที่ราคาน้ำมันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ Sonalika ยังมาพร้อมการรับประกันจากศูนย์บริการในไทยที่ให้การดูแลครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงรักษาเช็คระยะหรือจัดหาอะไหล่สำรอง จุดนี้ช่วยให้เกษตรกรมั่นใจได้ว่าจะสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุงระยะยาว ถ้าจะให้สรุปจุดเด่นหลักของ Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี คือเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์และคลัตช์ที่ทนทานพวงมาลัยพาวเวอร์ที่ใช้งานง่าย ระบบไฮดรอลิกกำลังยกสูงดีไซน์แข็งแรงทนทานและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าหลายค่าย เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับเกษตรกรที่มองหารถแทรกเตอร์ขนาดกลางเพื่อใช้งานหลากหลายรูปแบบ สำหรับใครที่กำลังวางแผนจะลงทุนซื้อแทรกเตอร์ในปี สองพันยี่สิบหก Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะนี่คือแทรกเตอร์ที่สามารถตอบโจทย์ทั้งในเรื่องสมรรถนะ ความคุ้มค่าและบริการหลังการขาย และนี่ก็คือรีวิวเต็มรูปแบบของ Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จากช่อง Speedster Squad หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่ๆทั้งแทรกเตอร์รถทหารและยานยนต์พิเศษที่เราจะนำมาให้ชมกันในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Speedster Squad วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในแทรกเตอร์ที่กำลังได้รับความนิยมสูงสุดจากประเทศอินเดีย ที่เข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเกษตรกรไทยในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี รถแทรกเตอร์ขนาดกลางที่มาพร้อมสมรรถนะการทำงานที่ทรงพลัง ความทนทานและตอบโจทย์ทุกสภาพงานเกษตรได้อย่างครบถ้วน หลายคนอาจจะคุ้นหูกับชื่อ Sonalika กันมาบ้างแล้วเพราะนี่คือหนึ่งในผู้ผลิตรถแทรกเตอร์รายใหญ่ที่สุดของอินเดีย และมีการส่งออกไปมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก ทางค่ายก็ได้เปิดตัว Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี รุ่นปรับโฉมใหม่ที่มาพร้อมความโดดเด่นทั้งด้านการออกแบบและระบบขับเคลื่อนที่ถูกพัฒนามาให้เหมาะกับการใช้งานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ เครื่องยนต์ของ Sonalika เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี ใช้ขุมพลังดีเซลขนาด ห้าสิบห้า แรงม้า สี่ สูบพร้อมระบบฉีดเชื้อเพลิงที่แม่นยำ ทำให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพสูง ให้แรงบิดที่ดีเยี่ยมแม้ในรอบต่ำ และช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากขึ้น จุดนี้ถือเป็นจุดแข็งของรถแทรกเตอร์อินเดียที่ออกแบบมาให้ทำงานต่อเนื่องได้นาน โดยไม่เปลืองค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงจนเกินไป เกียร์ของรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้เลือกใช้ได้หลากหลาย ทั้งเกียร์เดินหน้าและถอยหลังที่ปรับตามการทำงานของเครื่องจักรการเกษตรได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการไถการพรวนการคราดหรือการลากพ่วงก็สามารถทำได้ราบรื่นอีกทั้งยังมีระบบคลัตช์แบบ Heavy Duty ที่ทนทานต่อการใช้งานหนักผสมกับ